ต่อไปเชิญท่านประเสริฐพงษ์ศรนุวัตร์ตามด้วยท่านศาสตราจารย์กนกวงศ์ตงาน ท่านจิรายุห่วงทรัพย์ แล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับเชิญท่านประเสริฐพงษ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ อดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ขออภิปรายเกี่ยวกับรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปประเทศแปลว่าทำให้ดีขึ้น ไม่ใช่แปลว่าล้มล้างแบบที่มีหลายคนหลายกลุ่มพยายามจะบิดเบือนว่าถ้ามีคำว่าปฏิรูป แล้วมันคือการล้มล้าง เพราะฉะนั้น ต้องตีความให้ถูกต้องก่อน วันนี้การปฏิรูปที่ท่านเอามาเสนอต่อสภา ผมไม่เห็น ข้อเสนอแนะหรือคำพูดรายงานต่างๆที่พวกเรา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เคยอภิปรายไปก่อนหน้านี้ในช่วงไตรมาสก่อนเดือนเมษายน ท่านนำเสนอข้อดีความคืบหน้าต่างๆแต่ผมคิดว่ามันไม่คืบหน้าเลยครับ มีแต่ถอยหลัง ในเรื่องของการศึกษาครับมีเคสกรณีตัวอย่าง มีการไถหัวนักเรียน ในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมที่นครสวรรค์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนองคายวิทยาคารเมื่อวานนี้เองครับ เหตุการณ์แบบนี้ทำไมยังเกิดขึ้นมีการตบหัวนักเรียน เรื่องแบบนี้ต้องลงในรายละเอียดครับท่านประธาน ไม่งั้นจะไม่เห็นรูปร่างว่าทำไม ถึงจะต้องรีบปฏิรูปพฤติกรรมครูป่าเถื่อนผู้บริหารป่าเถื่อนโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่รับรู้เรื่องนี้แล้วแต่ยังเพิกเฉยอยู่ ไม่คืบหน้าเลยนะครับ เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินครับ มีการออกหนังสือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะจะมีการเลือกตั้งสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับบอกแล้วปัจจุบันก็มีการตั้งกองการเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็ ให้ข้อมูลข่าวสารก็ผิดๆครับไปเพิ่มภาระงานให้กับท้องถิ่น ถามว่าเอากฎหมายตรงไหนครับ ไปให้อำนาจในการ ให้ท้องถิ่นเนี่ยกำกับดูแลงานเลือกตั้ง แล้วก็ไปสั่งการให้รายงานไปเพิ่มภาระงานให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ นี่ไม่ใช่การปฏิรูปแต่คือการขยายอำนาจเพิ่มภาระการทำงาน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ และที่สำคัญนะครับมีเคสตัวอย่างว่ากรณีประชาชนเนี่ยไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เนี่ยทำยังไงปรากฏว่า ข้อมูลการสื่อสารของกรมท้องถิ่นก็บอกว่าให้ไปแจ้งอบจมันไม่ใช่นะครับ เรื่องของการ กระจายอำนาจครับ กรมท้องถิ่นเนี่ย หลายๆกรมที่รับภาระจากการกระจายอำนาจไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่า หรือกรมขนส่งทางบกนะครับไม่ยอมถ่ายโอนภารกิจครับ งานรายได้ก็เก็บไว้เอง งานด้านที่จะต้อง เผชิญหน้าหรือทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็โยนให้กับท้องถิ่น การปฏิรูปครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมยกตัวอย่างลึกๆเลยนะครับเทศบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่บ้านผมเนี่ยเคยเก็บรายได้ถึงสิบเจ็ดล้านบาทนะครับแต่หายไปเลย เพราะกฎหมายที่ออกในช่วงของคสช.นี่แหละครับแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์ตรงไหนครับกับการพัฒนาท้องถิ่นของเขา กับการพัฒนาคุณภาพชีวิต กับเงินเดือน กับค่าอาหารกลางวันของเด็กๆของบุคลากรทางการศึกษา ปฏิรูปกันแบบไหนครับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ถึงมีข่าวรั่วในกรมบัญชีกลาง คู่แข่งเวลาประมูลกัน มีเบอร์คู่แข่งโทรไปหาเพื่อฮั้วประมูลปฏิรูปกันแบบไหนครับ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ทหารตำรวจ ปรากฏว่าทหารก็ไปก้าวก่ายตำรวจ ตำรวจอัยการศาลนะครับมีการจับจับปล่อยปล่อยปล่อยชั่วคราวออกหมายศาลแล้วสิ้นสุดแล้วก็ยังไปตามจับ เยาวชนประชาชนข้างนอก สื่อมวลชนรายงานให้เห็นข้อเท็จจริงเยอะครับ ปฏิรูปด้านเศรษฐกิจประเทศไหนไม่ทราบนะครับถูกตัด จี เอส พี ไปจากสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ล้มเหลวชัดๆครับน่าอายมากนะครับฝากท่านรัฐมนตรีไปด้วยนะครับผ่านท่านประธานสภาแผนปฏิรูปด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ทำแล้วดีครับอ่านรายงานดีมากเลย ให้เป็นพระเอกแต่ปรากฏว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองของกระทรวงคมนาคมครับ ก็ยังทำมึนโยกโย นะครับดื้อดึงทำโครงการทำลายชายหาดอีก โดยเฉพาะรองอธิบดีท่านหนึ่งนะครับคงไม่ต้องเอ่ยชื่อเพราะเรารู้กันอยู่ว่าท่านคือใคร กระทรวงเกษตรครับ ไม่ยอมออกกฎกระทรวงต่างๆ เพื่อมากำกับ การจัดการทรัพยากรทางทะเลปล่อยให้มีการจับปลาทูขนาดเล็ก ทุกวันนี้ทรัพยากรของเราล่อยหลอลงไปปล่อยให้มีการทำปลาเป็ด มูลค่าสินค้าของอาหารทะเลต่ำลง ด้านกระทรวงสาธารณสุขครับท่านประธาน ล่าสุดนะครับงบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าสปสชปีหกสี่ปรากฏว่าถูกเบรกครับ รับงบล่าช้าออกไปอีก ทำให้โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยขาดสภาพคล่องแล้วใครเดือดร้อนครับท่านประธาน ไม่ใช่ประชาชนเหรอครับ ข้าราชการเขาอาจจะทนได้โอทีอาจจะสะดุดนิดหน่อย บุคลากรสาธารณสุขทำงานหนักอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าเรื่องแบบนี้กระทบประชาชนโดยตรงครับ ปฏิรูปการแบบไหนไม่ทราบนะครับ ผมคิดว่าในข้อเรียกร้อง ของนักเรียน นักศึกษาประชาชนข้างนอกพูดชัดถึงเรื่องการปฏิรูป และมีอีกข้อหนึ่งที่ชัดเจนแล้วว่าการปฏิรูป อันหนึ่งก็คือให้นายกรัฐมนตรีลาออกครับบ้านเมืองจะได้สงบสักทีขอบคุณครับ